ครับก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็เจอกันอีกแล้ว ก็วันนี้ก็จะมาเปิด Merchandise ของกลุ่มที่เราชอบอีกกลุ่มหนึ่งเนาะก็คือ Kimitopia เนาะก็ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็คือจะรู้ว่าเราชอบ Strawberry Prince แต่ว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งที่เพิ่งเดบิวต์เมื่อเอ่อเดบิวต์เมื่อไม่นานมานี้เนาะก็คือกลุ่ม Kimitopia แล้วเราก็ชอบ เขามาก <laughs> แล้วเราก็เลยซื้อเอ่อ first first merch ของเขามาเพื่อเปิด ฉะนั้นเราจะมาเปิดกัน อืม อันนี้ก็คือสั่งมาจากญี่ปุ่นเนาะ มันก็จะ Security เขาค่อนข้างที่จะดีเนาะ ถ้าเกิดว่าไปเปิด <laughs> ตอนที่เห็นเปิดในกล่องก็ใช้โฟมค่อนข้างที่จะหนา เพราะว่าคือเราสั่งมาแล้วกว่าจะได้คือแบบรอเวลา เอ่อ แบบ สามสี่ เดือนอะไรพวกนี้แบบเยอะมาก และตอนนี้ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะเริ่มแกะจากตรงไหนวะเนี่ย เออ แป๊บนึงนะ กำลังงงอยู่ว่าต้องแกะจากตรงไหน เดี๋ยวจบจากนี้ก็ต้องไปอัดของภาษาอังกฤษอีกด้วย เออ โอเค ฉะนั้นเราจะไปกันเร็วๆเนาะ เพราะว่าเราอยากจะโชว์ให้ดูว่า merch อ๋อ merch อันนี้คือ merch แรกของ Kimitopia เนาะ มันหน้าตาเป็นประมาณไหน แล้วก็ เอ่อ ใน merch แรกเนี่ยก็จะมี เอ่อ จะมี handwritten เนาะ หรือก็คือมีข้อความเขียนจากหนึ่งในวงเนาะ แต่เป็นแบบสุ่ม เราก็จะมาดูกันว่าเราจะได้ของใคร ก็เผื่อใครไม่รู้เดี๋ยวเราก็จะอธิบายเองว่า Kimitopia คือใครเนาะ เผื่อมีคนสนใจแล้วอยากจะไปตามต่อ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นวงใหม่ แล้วก็คนไทยก็ยังอาจจะยังไม่รู้จักมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะ เอ่อ ป้ายยา <laughs> ให้เท่าที่จะทำได้ ก็หวังว่าจะชอบกัน ก็แป๊บหนึ่ง อาจจะดูเละๆไปหน่อย <laughs> เพราะเราหาทางเปิดไม่ได้จริงๆ แล้วก็กล้องเราอาจจะต่ำนิดนึงเนาะ ก็ขออภัยด้วยที่ถ้าเกิดว่ากล้องต่ำเกินไป แล้วก็วันนี้เราไปเดินงาน อนิเมะคอนของ Moose Thailand มาเนาะ ก็ถ้ามีเวลาเราก็จะพยายามลงคลิปให้ดูแล้วกัน โอเค จะพยายามไม่ให้ทำลายสินค้าข้างใน แต่มันแกะยากซะเหลือเกิน โอเค อืม ถ้าตัดไปเลยมันอาจจะง่ายกว่า แต่อยากจะ คง รูปร่างของ เอ่อ ตัวห่อไว้เผื่อเอากลับมาใช้งานเนาะ ก็พยายามจะไม่ทำลายมากเกินไป แต่ก็ <laughs> ทำลายไปมากแล้วแหละ โอเค น่าจะได้แหละ โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันเลย นี่ก็จะเป็น standee อะคริลิกเนาะแล้วก็จะมีข้อความของหนึ่งในวง น่าจะเห็นกัน ก็นี่เป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็ข้อความที่เราได้ก็คือข้อความของนากิฮะเนาะเพราะว่าเป็น member สีเขียวเห็นไหม ประเด็นคือเอ่อภาษาญี่ปุ่นเรายังไม่แข็งแรงเนาะเพราะฉะนั้นขอข้าม <laughs> ว่าเขาเขียนอะไรไป ขออภัยจริงๆอ่านไม่ออก แต่เดี๋ยวเราน่าจะไปนั่งแปลว่าเขาพยายามจะสื่อเอ่อพยายามจะเขียนอะไรนะเพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาพยายามที่จะเขียนอะไร โอเคเรามาดูด้านหลังนี่คือด้านหลังเนาะ นี่ standee อะคริลิกเป็น merch เป็น first merch เนาะก็คือเป็นของสะสมแรกของกลุ่ม Kimitopia ก็จะเห็นก็จะเห็นเขียนอยู่ว่าอ๋อ Kimitopia เนาะเผื่อใครไม่เห็น Kimitopia อันนี้ก็เป็น Kimitopia เนาะแต่เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่น Kimitopia Kimitopia โอ้อุ๊ย เปิดตีกล้องตัวเองโอเคขอโทษขอโทษโอเค ก็ เราก็จะมาแนะนำ member เนาะ ว่าเขาเป็นใครอะไรอะไรยังไงพวกนี้ก็จะแนะนำคร่าวๆให้มันเร็วที่สุด ก็กลุ่ม Kimitopia เนาะก็เป็นกลุ่มเอ่อไอดอลที่บอยแบนด์ที่เดบิวต์กันเอ่อเดบิวต์ทำไมชอบพูดเดบิวต์ <laughs> โอเคเดบิวต์กันห้าคนเนาะก็ เอ่อก่อนอื่นก็คนสีฟ้าคนนี้เนาะชื่อเหมียวหรือมิโอมิโอถ้าเกิดว่าเขียนภาษาญี่ปุ่นมันจะอ่านว่ามิโอเนาะแต่เขาเรียกว่าตัวเองว่าเหมียวเนาะก็เสียงแมวนั่นแหละเมียวเออนั่นแหละเหมียว <laughs> โอเคคนสีเขียวชื่อนากิฮะเนาะแล้วก็เป็นคนที่เขียนลายมือให้เราในการ์ดใบนี้เนาะก็คือนากิฮะ โอเค คนสีม่วงๆนี้ก็คืออาริโวเนาะ ก็คือเป็นหัวหน้าของกลุ่มนี้แล้วก็คนสีเหลืองนี่ก็คือ ที เท็น เนาะก็คือ เป็นก็คือเป็นคนที่เสียงน่าจะน่ารักที่สุดในกลุ่มนี้แล้วแล้วก็เอ่อคนสีชมพูก็คือกาโอมารุเนาะก็เป็นอีกคนหนึ่งเอ่อที่อยู่ในกลุ่มนี้เนาะก็กลุ่ม Kimitopia เอ่อมีประวัติคร่าวๆว่ายังไงใช่ไหมก็ก่อนอื่นก็ต้องเริ่มเล่าจากประวัติของ อาริโวเนาะก็คืออาริโวเนี่ยความเป็นจริงอ่ะถ้าเกิดว่าคนตามด้อมเอ่อญี่ปุ่นเนี่ยก็จะรู้ว่า มันเคยมีกลุ่มหนึ่งอ่ะชื่อ Cross หรือคุโรสุโตะนี่แหละ อ๋อใช่คุคุคุโรสุคุโรสุโตะ Cross ใช่ Cross ซึ่งมันเป็นกลุ่มเอ่อไอดอลบอยแบนด์เหมือนกันที่เอ่อเดบิวต์ไปแล้วปีที่แล้วแล้วก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่มีที่จะมีกระแสเนาะแต่ว่าก็คือจู่ๆเขาก็ยุบวงไป ซึ่งในกลุ่มของคุโรซึโตะเนี่ยก็มีทั้งหมด หก คนเนาะ แล้วหนึ่งในนั้นก็คืออาริโวเนาะ ก็คืออาริโวก็ เหมือนแบบจู่ๆก็ยุบวงไป เขาก็เหมือนแบบ เอ่อ เหมือนโดนพรากความฝัน เอา เอาเรียก เรียกเอาง่ายๆ เหมือนโดนพรากความฝัน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเองยังอยากทำฝันนี้อยู่อ่ะ เขาก็เลยคิดที่จะสร้างวงใหม่ของตัวเองขึ้นมา ก็คือประวัติคร่าวๆมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ว่าทำไม Kimitopia เกิดขึ้น เพราะ Kimitopia เนี่ยเกิดจากการที่อาริโวเนี่ยเคยมีความฝันวัยเด็กกับ เทเทนเนาะ เพราะเทเทนเป็นเหมือนเพื่อนของอาริโวเนาะ ทั้งคู่มีความฝันด้วยกันคืออยากเป็นไอดอล แล้วก็วันที่อาริโวเนี่ยไม่มี band อยู่แล้ว คือ band band เก่า Cross มันยุบไปแล้ว เขาก็เลยแบบไปคุยกับเทเทนเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจเอ่อสร้างวงขึ้นมาด้วยกัน ซึ่ง เอ่อนากิฮะกับเมียวเนี่ยกับมิโอเนี่ยก็คือเขาอะเป็นเพื่อนของเทเทนอยู่แล้ว เทเทนก็เลยแนะนำให้อาริโวรู้จักกับสองคนนี้ แล้วก็สองคนนี้ก็เลยมาอยู่ในกลุ่มเนาะ ส่วนกาโอมารุเนี่ยเป็นคนที่อาริโวสนิทตอนที่ตอนที่เจอกันออนไลน์ ก็เลยมาร่วมวงด้วย ก็เลยกลายเป็นกลุ่มห้าคนเนาะ ก็เลยกลายเป็นกลุ่ม Kimitopia เนาะ ก็ Kimitopia เนี่ยก็จะอยู่ในค่ายของเอ่ออุทัยเต ไอ เอ็น ไอ เอ็น ซี เนาะ อุทัยเต อิงค์ เนาะ ก็มันมีอีกประมาณสักกลุ่มสองกลุ่มอยู่ในกลุ่มนี้เนาะ แต่เรา เรา เราก็ไม่ได้ติดตามเนาะ เราก็ติดตามแค่ Kimitopia ก็ถ้าเกิดว่าถามว่า Kimitopia ทำอะไรบ้างเนาะ ก็ จะมีทั้งไลฟ์เล่นเกม มี cover song มี original song น่าจะออกประมาณ สี่ห้า เพลงแล้วมั้งประมาณนั้น ถ้าเป็น original song เนาะ แล้วก็มีคอนเทนต์ต่างๆที่พยายามจะทำให้ผู้ชมสนุกเนาะ บางทีก็มี live stream อะไรพวกนี้ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ cover เป็น match day เป็นแบบ mash up ของ cover ต่างๆ อะไรพวกนี้ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆแบบ มี เอ็น จี มีอะไรพวกนี้เนาะ ก็สนุกสนาน ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ไปติดตามเอาได้ ก็ค่อนข้างที่จะสนุก ถ้าเป็นส่วนตัวเราเราก็ชอบ เพราะว่าแต่ละคนก็อัธยาศัยดี แล้วก็ค่อนข้างที่จะตลกพอใช้ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามใครคนอื่นส่วนตัวเนาะ ก็แต่ละคนก็จะมีเอ่อนิสัยต่างกันเนาะ มี personality ต่างกัน ก็อย่างมีโอเนี่ยก็จะเป็นคนแบบ กวนๆหน่อยเนาะ ออก <laughs> นิสัยกวนๆ ใช่กวนมากเลย ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไปดูช่องของ เมียวก็ กวน แล้วถ้าเกิดว่าเป็นนากิฮานะก็จะเป็นคนที่ น่าจะเป็นประเภทเดียวกับเมียวนี่แหละ แต่ว่าเขามีความสามารถเรื่องเสียงสูงมาก ถ้าจะบอกว่าใครร้องเก่งที่สุดในนี้ต้องบอกว่านากิฮาร้องเก่งที่สุด คือเก่งจริงๆ แบบ เรียนเสียงได้หลายเสียง สามารถร้องเสียงผู้หญิงก็ได้ ร้องเสียงผู้ชายก็ได้เนาะ คือเก่งมาก ถ้าเกิดว่า เรียกว่ายอมรับในความสามารถว่าเก่งในการใช้เสียงมีเสียงที่หลากหลายด้วย แล้วก็ ถ้าเป็นเพลงของ Kimitopia โดยรวมมันจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะออกแนวหลากหลาย ก็น่าจะเป็นป๊อปบางทีก็เป็นคลาสสิกเนาะและแต่มันจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะแบบออกแนวมีความสุข <laughs> เอาง่ายๆออกแนวมีความสุข ก็อาจเราอาจจะชอบเพราะมันคล้ายๆกับคอนเซปต์ของ Strawberry Prince เนาะแล้วก็อีกอย่างคือถ้าเกิดว่าใครเล่น Project Sekai อ่ะและใครชอบ Wonderland X Showtime อ่ะ Kimitopia คือคำตอบเลยนะ เพราะว่าเพลงมันออกแนวนั้นเลยเว้ยมันแบบออกแนวนั้นเลย มันสนุกแบบนั้น แล้วก็เขาก็ cover เพลงของ Wonderland X Showtime ที่สุกาสะร้องหลายเพลงด้วย ก็ ประมาณนั้น ส่วนอาริโบเนี่ยที่เป็นหัวหน้าเนาะเนื่องจากเขาเคยมีประสบการณ์ในวงก่อนเนาะก็ ตอนนี้เขาก็ร้องเก่งขึ้นมาก ถ้าไปฟังเพลงที่อาริโบร้องมาแล้วรู้สึกว่าเขาร้องดีมากในการ cover หลาย ๆ อย่าง แล้วก็เป็นหัวหน้าที่ค่อนข้างที่จะดี ในหลาย ๆ มุม ส่วนเทนเทนเนาะเรารู้สึกเขาเป็นเหมือนแบบคนที่ปิดทองหลังพระเขาเขาไม่เด่นอะแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบเหมือนแบบเขาเป็นตัวเชื่อมทุกคนไว้ในกลุ่มไว้ด้วยกันอ่ะเขาเป็นคนที่แบบในกลุ่มขาดไม่ได้ เขาอะชอบร้องเพลงสไตล์เทคโน แล้วประเด็นคือเราเป็นคนที่ไม่ชอบฟังเทคโนแต่เราเป็นคนที่ชอบนิสัยของทีเทนมากและเราอยากเราอยากให้เขาร้องเพลงที่มันเหมาะกับเขาแต่ความเป็นจริงเรา แต่ความเป็นจริงเราก็รู้สึกว่าเขาอะน่าจะร้องอ่อนที่สุดในกลุ่มแต่ว่ารู้สึกว่าเขามีความพยายามน่าจะแบบเบอร์อันดับต้นๆเลยส่วนกาโอมารุเนี่ยเป็นคนที่แบบ เสียงเข้มมาแล้วแบบมันร้องแล้วแบบมันดูมีพลัง อะไรพวกนี้แล้วก็เป็นคนตลกเป็นคนที่ใส่น่ารักก็น่าจะประมาณนี้สำหรับวงนี้ก็ถ้าเกิดว่าชอบใจก็ลองไปเอ่อหาลองไปติดตามดูก็ได้เนาะส่วน เขาเขียนอะไรเราก็จะเอ่อ ถ้าเรามีเวลาเราก็จะอัดวิดีโอแปลความหมายให้ฟังเนาะเพราะขอโทษจริงๆคือ ประเด็นคือเรียนภาษาญี่ปุ่นอ่ะมันมีเอ่อฮิรากานะ มีคันจิใช่ไหม แล้วมีอะไรวะเออมีอีกอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วก็ ประเด็นคือ ฮิรา ฮิรากานะเรายังเอาไม่รอดเลยแล้วจะแล้วจะไปอ่านคันจิได้ยังไงแล้วมันมีคันจิหลายตัวมากเลยเนาะ นี่อีกอันหนึ่งคืออะไรวะลืมเออมันมีสามมันมีสาม language system เออช่างมันเถอะก็เอาง่ายๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณที่รับชมครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายเย่เย่ฝากติดตาม Kimitopia ด้วยนะคือดีมากอันนี้ขายของโอเค